ผมมองว่าอสังหาเนี่ยยังไงก็เป็นปัจจัยสี่ทางที่บ้านนะครับก็มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มาอย่างต่อเนื่องแล้วครับแทบจะโตมาในอสังหาเลยแหละแล้วเราก็มีความชอบด้วยผมมีความชอบหรือมี passion ในการพัฒนาโครงการมันเหมือนกับได้สร้างที่อยู่อาศัยดีๆให้ให้เขาถ้าเกิดว่าลูกค้าได้อยู่คอนโดดีๆหรือบ้านดีๆเนี่ยเราก็รู้สึก happy ไปด้วย AssetWise ก็พัฒนาโครงการมา หลายปีแล้วนะครับบริษัทเราเนี่ยตอนนี้ก็ตั้งเข้ามาสู่ปีที่สิบเจ็ดแล้วเริ่มทำคอนโดอยู่ในกรุงเทพเนี่ยน่าจะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาถึงตอนนี้ก็ประมาณ แปด ปีนะครับแล้วเราก็ทำคอนโดหลากหลายทำเลมีทั้ง low rise high rise แนวราบเราก็มีนะครับตอนนี้ก็เปิดไปถึง สามสิบสาม โครงการแล้วนะครับซึ่งใน สามสิบสาม โครงการเนี่ยเราสร้างเสร็จ complete แล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า โครงการเพราะฉะนั้น เราก็ค่อนข้างที่จะมี product ที่หลากหลายกระจายตามทำเลต่างๆนะครับหลายๆท่านอาจจะเคยรู้จักเราผ่านแบรนด์ย่อยของ AssetWise ไม่ว่าจะเป็น Modis นะครับ Cave แล้วก็ Atmos นะครับนอกจากนั้นอาจจะมีแบรนด์อื่นๆที่เล็กๆอย่างเช่น Brown Win นะครับ The Honor พวกนี้จะเป็นอยู่ในกลุ่มของ AssetWise ทั้งหมดเลยทางที่บ้านนะครับก็มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มาอย่างต่อเนื่องแล้วครับแทบจะโตมาในอสังหาเลยแหละไม่ว่าจะเป็น ป้าหรือลุงก็ทำธุรกิจอันนี้นะครับผมก็จบทางโยธาด้วยนะครับปริญญาโทก็ทางด้านบริหารก่อสร้างบริหารธุรกิจเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยก็อยู่ใน business และอยู่ในสิ่งที่เราเติบโตมาแล้วเราก็มีความชอบด้วยผมมีความชอบหรือมี passion ในการพัฒนาโครงการการทำโครงการแต่ละอันดีๆขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับได้สร้างที่อยู่อาศัยดีๆให้ให้เขาถ้าเกิดว่าลูกค้าได้อยู่คอนโดดีๆหรือบ้านดีๆเนี่ยเราก็รู้สึก happy ไปด้วย ตอน สี่สิบ เนี่ยผมว่าทุกคนก็ลำบากกันหมดนะครับโดยเฉพาะอสังหาแต่ผมมองว่าอสังหาเนี่ยยังไงก็เป็นปัจจัยสี่ นะครับยังไงก็ต้องเป็นสิ่งที่คนต้องการอยู่แล้วก็หลังจาก สี่สิบ เนี่ยหลายปีก็ไม่ได้มี supply ผลิตเพิ่มขึ้นเลยก็เป็นโอกาสที่ทำให้ค่อยๆสะสมทุนแล้วค่อยๆทำเติบโตขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าบริบทต่างๆไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์หรือ product หรือความต้องการของลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนไปถ้าเรายัง อยู่ในปัจจุบันเรายัง โฟกัสกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการผมว่าอสังหาริมทรัพย์ ก็สามารถที่จะเป็นตัวที่ทำให้เติบโตได้ไปต่อเนื่องนะครับแต่ว่าจะเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันกันสูงนะครับเพราะฉะนั้นจะหยุดนิ่งไม่ได้ Developer เจ้าใหญ่ๆเนี่ยมีทีมแล้วก็มี vision ที่หลากหลาย AssetWise เป็น rookie หรือเป็นน้องใหม่เนี่ยก็ต้องมีความรวดเร็วมีความแข่งขันสูงแต่ว่าของเราเป็นบริษัทที่เล็กนะครับไม่ได้ใหญ่มากมีความ dynamic สูงมีการปรับตัวสูงผมว่าตรงกับไลฟ์สไตล์ของของปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นถ้าเรา capture ไลฟ์สไตล์ได้เราก็สามารถที่จะพัฒนาคอนโดตรงกับความต้องการของลูกค้าได้ตัวนี้ถามว่ามันมันไม่ตรงคืออะไรผมว่าอาจจะยกตัวอย่างได้ชัดเจนเช่นส่วนกลางตัว facility ของลูกค้าเนี่ยที่ได้ไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แค่ไม่ใช่แค่ ฟิตเนสสระว่ายน้ำอีกต่อไป บางกลุ่มของเราเนี่ยอาจจะมีห้อง co-dining ห้อง co-cooking ห้อง meeting room อันนี้เป็นไลฟ์สไตล์ที่ตรงกับจริตของลูกค้าปัจจุบัน หรือบางโครงการอย่างเป็นกลุ่มของนักศึกษาเช่นเคฟเนี่ยเราก็มีห้อง e-sport นะครับห้องทำงานมีคอมพิวเตอร์ให้เล่นให้ทำรายงาน มี super Wi-Fi ให้ มีห้อง meeting กันให้ พวกนี้ผมว่ามันตรงกับจริต อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับตัวเข้ากับสังคมปัจจุบัน คอนโดคอนโดนึงเนี่ยเราเวลาเรามีแบรนด์ย่อยเนี่ย character หรือไลฟ์สไตล์เนี่ยจะเป็นกลุ่มเฉพาะ นะครับอย่างเช่นเราเคยมีแบรนด์ย่อยชื่อบลาวมันก็เป็นลักษณะเรียบๆเท่ๆหรูๆไม่วุ่นวายนะครับก็ต้องการลูกค้าประมาณ สองถึงสามร้อย คนนะครับถ้าเกิดว่าเราดีไซน์ให้ตรงกับ character นั้นลูกค้า สองถึงสามร้อย คนเนี่ยก็ซื้อ product นี้ละนะครับอาจจะไม่ได้ mass ไปถึงเป็นหมื่นๆคนนะครับผมว่าการทำคอนโดที่มี character เฉพาะน่าจะทำให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ลูกค้าได้ดีขึ้น ผมว่าอยู่ในกลุ่ม B บวกนะครับถ้าเป็นแบบ average แล้วเนี่ยก็คืออายุอาจจะจบใหม่ๆ ยี่สิบห้า ถึงอาจจะ สี่สิบห้า นะครับมีทั้งแบบว่าซื้ออยู่เองนะครับเป็น first jobber หรือ ขยายครอบครัวออกมา หรือเป็นกลุ่มที่แต่งงานกันแล้วก็มาอยู่เป็นคู่ก็มีนะครับรายได้ก็ประมาณตั้งแต่ สามหมื่น ถึงแสนหนึ่งก็สามารถอยู่คอนโด Asset Wise ได้แล้วนะครับส่วนไลฟ์สไตล์เนี่ย ถ้าคอนโดอยู่ในเมืองอย่างเช่นบางอันอยู่ในรัชดาลาดพร้าวก็อาจจะมีขยายครอบครัวออกมาจากบ้านคุณพ่อคุณแม่ หรือทำงานแถวทำงานแถวพระรามเก้านะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งถ้าอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยเนี่ยก็เป็นกลุ่มพิเศษที่ ลูกสอบติดก็มาซื้อให้ให้ลูกอยู่ กลุ่มลูกค้าเนี่ยจะแล้วแต่ทำเลด้วยว่าทำเลนั้นที่ตั้งเนี่ยเป็นตัวไหนยังไงครับ ของเรากระจายไปหลายพื้นที่นะครับ แต่ถ้าเป็นหลักๆแล้วเนี่ยจะเป็น suburban ก็คือหมายถึงว่า ชั้นชั้นชั้นนอกของกรุงเทพหน่อยหนึ่งอย่างเช่นรัชดาลาดพร้าวนะครับไม่ได้ใจกลางสุขุมวิทหรือสีลมนะครับโชคชัยสี่นะครับห้วยขวางอย่างเงี้ยครับรัชดาต้นตัวลาดพร้าวต้นๆอย่างเงี้ยถือเป็น ที่ Asset Wise ทำมาเยอะ แล้วก็สะพานใหม่ ซึ่งเป็นแนวที่รถไฟฟ้าสายสีเขียวขยายมา ซึ่งเราก็ได้รับผลตอบรับจากลูกค้าที่ดีนะครับ เพราะว่า infra ตอนนี้วิ่งไปถึงมีนบุรี วิ่งไปถึงลำลูกกา วิ่งไปถึงบางใหญ่แล้ว ปัจจุบันกรุงเทพขยายใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้น Asset Wise ก็ได้อานิสงส์จากการขยายตัวของเมือง แต่ถามว่าในสุขุมวิทเรามีไหมเราก็มีสุขุมวิทห้าสิบ เรามีในบางโพติดวิวแม่น้ำติดรถไฟฟ้าเราก็มี เราขยายไปกลุ่มนักศึกษาที่รังสิตนะครับ ขยายไปที่ศาลายานะครับ แล้วปีนี้เราก็อาจจะเริ่มไป อี ซี นะครับ มีคอนโดตัวใหม่เพิ่มขึ้น ก็พยายามจะขยายให้หลากหลายทำเลเพิ่มมากขึ้นครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ Asset Wise ก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ เราเปิดโครงการประมาณ สองสาม โครงการ แล้วก็ สี่ห้า โครงการมาอย่างต่อเนื่อง ปีที่แล้วมีโควิด เราก็ยังเปิดได้ตั้ง สาม โครงการนะครับ แล้วก็ success ด้วยนะครับ ปีนี้เนี่ยที่แถลงข่าวไปเราจะเปิดประมาณ หก โครงการ ประกอบไปด้วยโครงการทั้ง low rise แล้วก็ high rise แล้วก็มีแนวราบด้วยนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลทั้ง หก โครงการเนี่ย ยังกระจายทำเลด้วย ทั้งกรุงเทพอยู่ที่โมดิสลามตรงสถานีรามคำแหงเป็นติดรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ แล้วก็มีคอนโดเคฟที่ธรรมศาสตร์นะครับ มีเคฟศาลายาที่นครปฐม มีคอนโดทำเลใหม่ๆที่บางนานะครับ เพราะฉะนั้นเราเข้าใจว่าตลาดเนี่ยจะมีการแข่งขันกันสูง แล้วก็มีภาวะหดตัวของ demand เราก็เลยต้องกระจายทำเล แล้วก็กระจาย product ให้หลากหลาย ถ้าในมุมลูกค้าเลยเนี่ยผมว่าหลายองค์ประกอบเลยครับ สิ่งอันดับแรกเนี่ยตัวที่เขาได้คือห้อง ห้องพักเขาเนี่ยออกแบบมาอย่างดี กระทัดลงตัวนะครับ ทุกๆตารางเมตรที่ลูกค้าจ่ายเนี่ยอย่างเช่น ยี่สิบห้า ตารางเมตร หรือ ยี่สิบแปด ตารางเมตรเนี่ยต่างกัน สาม ตารางเมตรเนี่ยอาจจะต่างกัน สองถึงสาม แสนบาท อะไรที่ value ที่ลูกค้าได้ ดีไซน์ของห้องของ AssetWise เนี่ยแต่ละดีไซน์เนี่ยคุ้มค่านะครับ มีการดีไซน์ที่พิเศษ อันนี้ตัวที่เขาได้ เรามีของแถมเป็น fully furnished ลูกค้าไม่ต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มนะครับ เรา custom ทั้งโรงงานมาในราคาที่พิเศษกว่า อันนี้ทำให้เห็นได้ชัดจากความแตกต่างในห้องที่เขาได้เลย อันนี้ของอันที่สองส่วนกลาง ส่วนกลางเนี่ยผมว่าอย่างแบรนด์ Atmos เนี่ยเป็นที่กล่าวขวัญอยู่แล้วว่าเราให้คุ้มมาก บางโครงการเนี่ยมีสระว่ายน้ำสองสระ มีฟิตเนสสองฟิตเนส มี facility พิเศษอื่น เราถือว่าตัวนี้เป็นการทำให้ไลฟ์สไตล์ลูกค้าเนี่ยสมบูรณ์ขึ้น ซึ่งมันก็พอดีกับอย่างช่วงโควิด work from home เนี่ยส่วนกลางเราจะสามารถใช้พื้นที่ได้เต็มพื้นที่ ไม่ใช่ต้องไปนั่งอุดอู้อยู่ในห้องเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราให้ลูกค้าเนี่ยครับมันสะท้อนกลับมาเป็น ความประทับใจ แล้วก็การซื้อต่อและการบอกต่อ รวมถึงสุดท้ายก็คือตัวราคาหรือ package price ที่เราให้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นต้นทุนหมด แต่เรายังสามารถบริหารจัดการต้นทุน แล้วขายในราคา สอง ล้านบวกลบ ซึ่งอาจจะหายากในทำเลเดียวกันทำให้ถือเป็นของดีมีคุณภาพ ลูกค้าก็ยังซื้อต่อเนื่อง แม้ในช่วงปีที่ผ่านมาเราก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีของลูกค้าทำให้รายได้เราก็เติบโตขึ้นในปีที่แล้วครับ เป็นจากหลายองค์ประกอบนะครับ แต่อย่างตัว gross เนี่ยตัวหลักๆแล้วก็คือตัวค่าที่ดินกับค่าก่อสร้างนะครับ เราสรรหาที่ดินในราคาที่ พัฒนาได้นะครับ ไม่ได้แบบว่าที่ไหนทำเลดีแล้วซื้อทุกราคา แต่ถ้าเกิดพัฒนามาแล้วขายแพงเนี่ยเราก็จะไม่เลือก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยากที่สุดคือการหาที่ดิน ซึ่งเราค่อนข้างที่จะใช้ทีมงานและใช้พลังในส่วนนี้เยอะ การได้ที่ดินถือว่าเป็นตัว success หรือไม่ success ของโครงการอันดับแรก อันที่สองเป็นเรื่องของค่าก่อสร้าง เราดีไซน์ให้พิเศษยังไงก็แล้วแต่ แต่ถ้าก่อสร้างแพงมาก ก็จะทำให้ค่าการราคาขายเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่เรามี partner เรามีทีมงานที่ผู้รับเหมาที่ทำกันมาหลายปีช่วยกันประหยัดช่วยกันคุม cost ไม่ได้ลดคุณภาพ แต่ช่วยกันสรรหาวัสดุให้เหมาะสม ใส่ใจในรายละเอียด สองตัวนี้ทำให้ gross margin เราเนี่ยคุมได้ แล้วก็ถือว่าสูงนะครับ ก็ต้องใช้ความละเอียดของทีมงานนะครับที่ทำให้ยังไงให้คุณภาพไม่ drop แต่ควบคุมต้นทุนได้นะครับส่วนเน็ตเนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเรื่อง เอส จี แอนด์ เอ อะไรต่างๆนะครับเราก็ยังทำได้สูงอยู่นะครับเราก็มีเน็ตประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าสูงโดยเฉพาะในโควิดด้วยอันเนี้ยการตลาดก็ต้องเปลี่ยนไปเรามาใช้ออนไลน์เพิ่มมากขึ้นนะครับมีวิธีการเปลี่ยนไป การจ่ายเงินต้นทุนทางการเงิน operate ต่างๆเนี่ยอาจจะจ่ายผ่านออนไลน์ คิว อาร์ Code ลด transaction ต่างๆนะครับ operation cost ก็จะลดลงต้นทุนทางการเงินของแบงก์ด้วย performance ของเรากับแบงก์เห็นว่าเรามี performance ดีมาต่อเนื่องแบงก์ก็ค่อยๆลดดอกเบี้ยให้เพราะฉะนั้นหลายๆองค์ประกอบเนี่ยทำให้เรารักษากำไรขั้นต้นแล้วก็ net เอ่อ จี พี ได้เป็นอย่างดีครับ AssetWise ก็พัฒนามาหลายปีนะครับอย่างที่ว่าเราทำคอนโดมาก็จะเข้าปีที่แปดแล้วผมว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยว หลายปีที่แล้วเนี่ยบางทีเราก็ซื้อที่ดินแปลงใหญ่ นะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่พัฒนาแล้วเสร็จเริ่มมีคอนโดแล้วเสร็จปีนี้เรามี backlog อยู่ประมาณสัก ห้าพัน ล้านนะครับที่จะเริ่มโอนในปีนี้นะครับเรามีของสร้างเสร็จสิ้นปีที่แล้วในประมาณ สี่พัน ล้านปีนี้จะมีของสร้างเสร็จอีกประมาณ หกพัน ล้านปีนี้ก็เป็นปีที่เก็บเกี่ยวรายได้นะครับแต่ว่าสถานการณ์อาจยังไม่ดีขึ้นแต่ว่ามีแสงสว่างปลายอุโมงค์แล้วล่ะนะครับเราคิดว่าน่าจะมีตัวที่ได้รับกำไรจากคอนโดที่เราสร้างเสร็จเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นตัวหลักอีกส่วนหนึ่งก็คือเงินทุนที่ได้จากการ ไอ พี โอ ตัวเนี้ยทั้งสองส่วนเมื่อรวมกันแล้ว เราก็จะนำไปขยายโครงการอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนหนึ่งอาจจะชำระหนี้ธนาคารเพื่อลดภาระดอกเบี้ยนะครับส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้เป็น operation ในบริษัทเพื่อสำรองไว้แต่หลักๆแล้วน่าจะไปพัฒนาโครงการขยายต่อ นะครับซึ่งถือเป็นโอกาสที่ดีในช่วงนี้มีที่ดิน ขายออกมาเยอะนะครับด้วยทำเลเปิดเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ภาษีที่ดินอาจจะทำให้ landlord บางคนอยากจะขายที่ดินทิ้งนะครับเห็นโอกาสว่าเราน่าจะมีที่ดินเพิ่มเข้ามาได้มากขึ้น Developer บางเจ้าอาจจะยังเบรกเบรกอยู่อย่างเงี้ยครับถ้าเรามีจังหวะเหมาะนะครับเราก็จะมีโอกาสที่ซื้อที่ดินได้แต่ว่าก็ไม่ได้ผลีผลามครับต้องดูสถานการณ์แต่เราคิดว่าในไตรมาสสองไตรมาสสามวัคซีนน่าจะฉีดได้ดีขึ้นถ้าเราเตรียมตัวให้พร้อม เราก็น่าจะเดินได้ก่อนเพื่อนนะครับอีกอันนึงก็เป็นปีที่ดีคือเรื่องดอกเบี้ยยังถูกอยู่นะครับผู้บริโภคถ้าจะซื้อคอนโดช่วงนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีอันที่สองก็มาตรการแบงค์ นะครับมาตรการแบงค์เนี่ยที่ช่วย support มีโปรโมชั่นโปรโมชั่นนี่หรือรวมถึงมาตรการของรัฐ ที่ลดค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็ไม่ได้มีกันทุกปีนะครับ แล้วก็ทุก developer ก็ให้ให้โปรโมชั่นผมว่าตลาดน่าจะกลับมาคึกคักได้ในโอกาสเร็วๆนี้ reject rate ใช่ไหมครับกับการซื้อมาเนี่ยผมว่าเรา concern เรื่องพวกนี้ เยอะเลยว่าลูกค้าจะมี reject rate มากแค่ไหนแต่ AssetWise เนี่ย reject rate ไม่ได้เพิ่มมากขึ้นอาจจะดูแปลกแต่ว่าของเราเนี่ยใช้วิธีสกรีนตั้งแต่ลูกค้าจอง คือลูกค้าที่ walk เข้ามาเนี่ยเราจะมีระบบตรวจเช็ค คุณสมบัติก่อนเลย ถ้าเขามีความพร้อมในระดับราคาไหน ก็ให้จองในระดับราคานั้นนะครับ เราจะไม่ได้รับลูกค้าแบบรีบๆจองเข้ามาสมมติว่าเขามีความต้องการ สาม ล้าน แต่เขาจองได้สองล้านห้า เราก็พยายามจะ convince ให้จองได้สองล้านห้าแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ละเอียดเราไปให้จอง สาม ล้าน ลูกค้าก็ผิดหวัง แบงก์ก็ไม่ได้ลูกค้า เราก็ไม่ได้ลูกค้าในการโอนสามปาร์ตี้ไม่มีใคร win เลย แต่การสกรีนระบบพวกนี้ก่อน แล้วเรา convince ตั้งแต่แรกว่าเออพี่มีความสามารถในการซื้อสองล้านห้าดูในกลุ่มสองล้านห้าที่ดีที่สุดไหม พอเขาจองสองล้านห้าปุ๊บเนี่ย reject rate ก็จะน้อยเพราะว่าโอกาสที่จะได้กู้แบงก์เนี่ยสูงจากการสกรีนก่อน ซึ่งเป็นระบบที่เราทำขึ้นมาเรียกว่า Fin Plus นะครับ ก็เอาเงื่อนไขของแต่ละแบงก์มาเนี่ย มาเข้าระบบแล้วก็ให้ลูกค้ากรอกก็จะดูว่า match หรือว่าตรงกับรายได้กลุ่มไหน ผมว่าเป็น preventive ทำให้ reject rate เราเนี่ยไม่ได้สูง แล้วก็เป็นการย่นระยะเวลา เพราะว่าเวลาถ้าเกิดไปแล้วตันเนี่ยก็ต้องเสียเวลาเรียกเอกสารเพิ่ม ขอเอกสารเพิ่ม เผลอๆลูกค้าถอดใจไม่เอาละ อันนี้เป็นกระบวนการที่เราทำขึ้นมาใหม่ในช่วงที่มีวิกฤตด้วยครับ ผมว่า AssetWise ก็มุ่งมั่นทำโครงการมานะครับ โดยเฉพาะอย่างเช่นคอนโดเนี่ยเราก็ทำมา แปด ปี เพราะฉะนั้นจะแสดงให้เห็นว่าเราก็น่าจะตั้งใจทำแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำต่อเนื่อง การเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยถือว่าเป็น commitment commitment ที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเราได้ปรับปรุงวิธีการทำงานทีมงานที่เข้ามาเสริม เพื่อที่จะเสริมให้ไปต่อได้ ผมว่า performance ของ AssetWise น่าจะดีขึ้น โอกาสที่อสังหาจะกลับมาไหมเนี่ยผมว่าอันดับแรกต้องบอกกันว่าอสังหาเป็นปัจจัยสี่ นะครับยังไงก็เป็นความต้องการอยู่ ทุกคนเก็บตังมาก็อยากจะมีที่อยู่อาศัยที่ดีๆ AssetWise พยายามจะพัฒนาโครงการให้เป็นตัวเลือกนะครับเข้าใจว่าเรามีหลาย developer ให้เลือก เราพยายามจะพัฒนาให้เป็นตัวเลือกที่ดี ในราคาที่เหมาะสมนะครับแข่งขันได้ ที่สำคัญก็เป็นเรื่องของ service ที่ดีด้วย การขายต่อการดูแลลูกค้าหลังการขายเป็นถือเป็นความสำคัญของเรานะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรา น่าจะมีความมุ่งมั่นที่จะขยายธุรกิจไปให้ครอบคลุมหลายทำเล เพื่อกระจายความเสี่ยงด้วย เพื่อตอบสนองลูกค้าหลากหลายทำเลเพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นฝากนักลงทุนว่า AssetWise มีความมุ่งมั่น แล้วก็มีความพร้อม นะครับแล้วก็มีความตั้งใจที่ดี และหลังจากได้เงิน ไอ พี โอ มาเนี่ยเราคิดว่าจะทำให้เรามีฐานะที่แข็งแกร่ง ขยายไปได้ดียิ่งขึ้น แล้วเราก็พยายามจะรักษาระดับของกำไรนะครับประสิทธิภาพพวกนี้ให้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับแต่จะต้องฝากไว้เป็นตัวเลือกของอสังหานะครับคิดว่าเราเป็นหุ้นอสังหาที่น่าจะมีโอกาสเติบโตได้เป็นอย่างดีนะครับ